เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ FC ทุกท่านนะครับให้เกียรติเข้ามารับชมเข้ามา บางท่านก็เสนอขายเหรียญเข้ามา ก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับหรือว่าบางคนก็เข้ามาคอมเมนต์บางทีก็เข้ามาคอมเมนต์แปลกๆนะครับก็ไม่ว่ากันเนาะเพราะว่าคนเรา ต่างคิดต่างจิตต่างใจ เราไม่สามารถที่จะไป เขาเรียกว่า เข้าไปอธิบายได้ทั้งหมดเพราะว่าคนเราความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์หลายคนก็ มีความรู้แตกต่างกันก็เลยมีความคิดที่แตกต่างกันก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ว่าอะไรกัน ในคลิปนี้ EP นี้นะครับครูโด่งจะเข้ามา พูดถึง เหรียญ ที่ต้องบอกว่าเป็น อีกเหรียญหนึ่งที่ เขาเรียกว่าเป็นเหรียญที่ ติดลมบนไปแล้วนะครับราคาก็ไม่ลงเลยเดี๋ยววันนี้ครูโด่งจะมาพูดถึงนะครับแล้วก็ใช้คำว่ายังรับซื้ออยู่นะครับ แต่ก่อนที่จะเข้ามาพูดถึงเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงนะครับพอดีของครูโด่งก็เคย ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องเหรียญนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญเช่นเหรียญปี 2540 ที่ครูโด่งบอกว่าเจอให้เก็บนะครับ มีอย่ารีบใช้ก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องหลายคนบอกทำไมถึงไม่เอาเหรียญใหม่ๆ เข้ามารีวิวไปแลกเหรียญมาแล้วนำเหรียญเก่าเข้ามารีวิวทำไมไม่เอาเหรียญใหม่เข้ามารีวิวครูโด่งบอกได้เลยนะครับการรีวิวของครูโด่งเนี่ยนึกภาพไหม เนี่ยถามว่าของครูโด่งมีไหมเหรียญใหม่ๆมีนะครับของครูโด่งมีเป็นหลอดเนี่ยเห็นไหม เนี่ยของครูโด่งมีเป็นหลอดแล้วก็อันนี้ก็มีเห็นไหมอันนี้ก็มีเป็นหลอด ครูโด่งก็เนี่ยซื้อเก็บถามว่าเหรียญใหม่ซื้อไหมก็ซื้อเก็บเอาไว้นะครับแล้วก็อันนี้เป็นเหรียญสลึงไอเหรียญ50ตังค์เห็นไหมเนี่ย ของครูโด่งก็ซื้อมาแบบเนี้ยอยากจะบอกกับเพื่อนๆพี่ๆน้องลองนึกภาพตามนะครับถ้าครูโด่งนำเหรียญใหม่มารีวิว เนี่ยด้วยมือเราเป็นเหงื่อเป็นเหืออะไรพวกนี้จะทำให้เหรียญเกิดสนิมเหรียญขึ้นได้ครูโด่งก็เลยใช้เหรียญที่เหรียญผ่านการใช้ที่ของครูโด่งมีอยู่แล้วเนี่ยนำมาจับมารีวิวนำมาหมุนเดี๋ยวหลายคนทำไมไม่ใส่ถุงมือเมื่อก่อนครูโด่งใส่ถุงมือนะครับแต่จับไม่ถนัดเวลาหมุนเหรียญแบบเนี้ยหรือจับเหรียญหมุนแบบเนี้ยจับไม่ถนัด เพราะฉะนั้นขออนุญาตใช้เหรียญที่เป็นแบบนี้เนาะที่เป็นเหรียญผ่านการใช้เพราะว่าไม่อยากให้เหรียญชำรุดเนี่ยถามจริงๆแล้วครูโด่งจะไปต้องนำเหรียญเนี่ยที่อยู่ในหลอดแกะมาเพื่อมารีวิวเพื่ออะไร เนาะทำความเข้าใจกันนะครับเดี๋ยวหลายคนก็มีคนก็มาคอมเมนต์แบบนี้เยอะนะ หลายคนเหมือนกันทำไมไม่เอาเหรียญใหม่ๆมาอย่างที่บอกนะครับใส่ถุงมือได้ไหมได้ ซื้อถุงมือคู่หนึ่ง10 บาทเท่านั้นเองใส่มารีวิวก็ได้แต่มันจับไม่ถนัด เนาะแล้วจะแกะ ไปทำไมล่ะเนี่ยเพื่อนำมารีวิวเนาะ ทำความเข้าใจกันนะครับนี่ครับผมนี่คือประเด็นที่หนึ่งนี่ครับผมถามว่าเหรียญใหม่ๆมีไหมมีนะครับเต็มไปหมดเลยเนาะแต่ว่าเวลารีวิวเนี่ยจับแบบนี้ถนัดกว่านะครับผมโอเคนะครับทำความเข้าใจกันเนาะทีนี้มาถึงเหรียญที่ครูโด่งประกาศรับซื้อแล้วก็ใช้คำว่าเป็นเหรียญ ที่ครูโด่งก็อยากได้อีกหนึ่งเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้นั่นก็คือเหรียญ2 บาทสีเงินไม่ว่าจะเป็นปีไหนพศไหน ครูโด่งรับนะครับเพียงแต่ว่าการรับซื้อของครูโด่งอาจจะต้องนิดนึงคือถ้าเกิดเป็นเหรียญปกติโดยทั่วไป หลายคนก็คอมเมนต์มาอีกทำไมไม่ซื้อเหรียญโดยทั่วไปคือ ปี50นะถามว่าถ้าเหรียญนี้ปี50ครูโด่งซื้อไหมครูโด่งก็ซื้อนะครับตอนนั้นก็ซื้อมา10 บาทซื้อจากร้านใหญ่ระดับประเทศขออนุญาตเอ่ยชื่อนิดนึงร้านปานันนะครูโด่งก็ซื้อมาอยู่50เหรียญตอนนั้นเหรียญละ10 บาทแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยของครูโด่งนะครับก็ได้มา ทั้งหมดนะครับเกือบ200เหรียญนะเราก็เก็บเอาไว้เนี่ยถ้าเป็นเหรียญปกตินะครับ ทีนี้มาถึงเหรียญที่ครูโด่งรับซื้อดีกว่าเนี่ยครูโด่งเคยประกาศรับซื้อนะครับเนี่ยและเรายังต้องการอยู่ ไม่ว่าจะเป็นปีพศไหนนะครับเหรียญ2 บาทสีเงินถ้าเป็นแบบนี้ นี่เห็นไหมเนี่ย นี่คือเหรียญปั๊มซ้ำปั๊มซ้อนนะครับเนี่ยเหรียญปั๊มซ้ำปั๊มซ้อนของครูโด่งมีเหรียญที่ เป็นเหรียญเนื้อนิกเกิล เนี่ยเนื้อนิกเกิลไส้เหล็กชุบนิกเกิลอลูมิเนียมบรอนซ์อลูมิเนียมบรอนซ์ที่เป็นสีทองเหลืองในครูโด่งมีแต่เหรียญที่เป็นเหรียญนี้ ครูโด่งยังไม่มีเพราะฉะนั้นใครมีเหรียญ2 บาทสีเงินไม่ว่าจะเป็น 2548 49 50 พศไหนก็ได้ครูโด่งรับซื้อนะครับแต่ขอให้เป็นเนี่ย ปั๊มซ้ำปั๊มซ้อนแบบเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวหลายคนเอ้ยครูโด่งไม่ซื้อจริงหรอกก็เอามาให้ดูเนี่ยครับผม เราก็พยายามทำความเข้าใจเนาะแล้วแต่นะครับบางคนทัศนคติเชิงลบสูงมากเลยเราไม่อยากบล็อกเนาะเพราะว่าเราก็อยากมีเพื่อนมีฝูง วันนี้ขอบ่นหน่อยนะครับ แต่เรารับซื้อจริงใครมีเหรียญ2บาทสีเงินทุกพ.ศ. 2548 49 50แล้วเป็น ปั๊มซ้ำปั๊มซ้อนแบบเนี้ย ปั๊มซ้ำปั๊มซ้อนแบบเนี้ย เนี่ยครับผมวันนี้ขอไม่แกะนะครับ เนี่ย ทักทายเข้ามาโอเคไหมเนาะโอเคนะครับแล้วทีนี้มาถึงอีกเหรียญหนึ่งที่ครูโด่งบอกว่าเป็น เหรียญที่เป็นดาวค้างฟ้า ไปแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้เพราะว่าราคาก็ยังไม่ลงเลยก็ไม่เป็นไร เราก็ตามหาต่อไปถ้าเหรียญนี้เป็นของเราวันหนึ่งก็ต้องเป็นของเรา แต่เราก็ไม่ใช่ว่าจะนั่งเฉยๆแล้วไม่ตามหาไม่กว้านซื้อนะ เหรียญที่ครูโด่งมารับซื้อวันนี้ 10,000 บาทขั้นต่ำครูโด่งยังรับซื้ออยู่นะครับ ยังรับซื้ออยู่เดี๋ยวเข้ามาดูเหรียญที่ครูโด่งมารับซื้อวันนี้นะครับเป็นเหรียญขอเน้นย้ำอีกทีหนึ่งครูโด่งรับซื้อเหรียญ50 สตางค์ปี 2530 ปี 2530 นะครับจำนวนการผลิตก็คงไม่โฟกัสอะไรมากไม่น้ำหนักเท่าไหร่กว้างเท่าไหร่โตเท่าไหร่คงจะไม่โฟกัสนะครับแต่ให้เรารับรู้ว่าปี 2530 ไม่ค่อยชัดตรงนี้ชัดหน่อย ปี 2530 ครูโด่งรับซื้อ 10,000 บาทเริ่มต้นสำหรับเหรียญผ่านการใช้นะ เริ่มต้น 10,000 บาทถ้าไปเหรียญ UNC 15,000 บาทยังไงก็ได้ แต่ขอนิดนึงใครไปเอาเหรียญปี 2531 เหรียญปี 2531 นะครับมาแต่งหัวแล้วนำมาขายหลีกเลี่ยงนะครับมันดูไม่ยากหรอกต่อให้แต่งเนียนยังไงมันก็ดูไม่ยากมันมีหลายจุดที่ดูได้ ปี 2530 นะครับแล้วอย่าไปเอา 31 มาแต่งหัวเพื่อนำมาขายล่ะก็เตือนเพื่อนๆพี่ๆน้องเอาไว้ด้วยว่ามันมีนะครับตอนนี้ก็มีคนนำปี 2531 มาแต่งหัวเพื่อนำมาขายครูโด่งนะครับตอนนี้ก็มีอยู่ วันนี้มีสั้นๆนะครับแต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าเป็นประโยชน์เนาะลองดูนะครับทำความเข้าใจกันนะครับถามว่าเหรียญใหม่มีไหมมีเหรียญใหม่มีไหมมี แต่ขออนุญาตไม่แกะมารีวิวนะ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going.
Crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah.